สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับตุ้มโตโยต้านิวคาร์ช่องดีช่องเดิมอีกแล้วนะครับก็วันนี้เรามี คำแนะนำนะครับสำหรับนักศึกษาจบใหม่เพิ่งเริ่มงานหรือว่าจะซื้อรถคุณพ่อแม่ซื้อรถให้เป็นคันแรกนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับว่ารถรุ่นไหนเหมาะกับคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ตุ้มโตโยต้านิวคาร์ให้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ ตุ้มโตโยต้านิวคาร์ไว้ด้วยนะครับยังไงก็ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ก็รบกวนนิดนึงนะครับก็ตามนั้นเลยคิดไม่ออกแล้วมา สำหรับรุ่นที่เราแนะนำนะครับก็จะเป็น Yaris Ativ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากรุ่นพี่นะครับเขาออกรถไปเขาบอกว่าใช้ดีมากแล้วก็เหมาะกับนักศึกษาจบใหม่ คนที่เพิ่งเริ่มนะครับทำงานใหม่ๆแล้วก็ เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ซื้อรถยนต์ให้กับลูกๆนะครับเป็นรถยนต์คันแรกเอาไว้หัดขับนะครับ ก็ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะมีอะไรมาบ้างก็มาด้วยขุมกำลังนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบหก แรงม้านะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นของ Yaris Ativ นะครับเมื่อก่อนรอรถนานมากตอนนี้ปัจจุบันนะรอรถไม่นานนะครับมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แม็กขอบ สิบหก มาด้วยยาง หนึ่งเก้าห้า หกศูนย์ อาร์ สิบหก พร้อมด้วยหน้าจอสัมผัส แปด นิ้ว กระจกไฟฟ้า สี่ บานพร้อมปรับกระจกไฟฟ้าด้านข้าง มาพร้อมกับปุ่ม Push Start และก็ Smart Entry ทั้งหมดนี้ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part แรกเนาะในเรื่องของการแนะนำรถยนต์นะครับที่เหมาะกับนักศึกษาจบใหม่คุณพ่อคุณแม่ซื้อ รถคันแรกให้กับบุตรหลานนะครับ ก็เรามาต่อกันในเรื่องของคุณสมบัติกันบ้างนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับ ถ้าลูกค้านะครับจัดไฟแนนซ์เนาะเขาจะพิจารณาดูคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะมาไล่ให้ฟังเลยก็คืออย่างแรกเลยนะครับก็จะมีในส่วนของอายุงานนะครับถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามเกณฑ์ไฟแนนซ์ในการรับรับพิจารณาไฟแนนซ์ก็คืออายุงานหนึ่งปีนะครับแต่ในทางปฏิบัติอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยต้องผ่านโปรมาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่ไฟแนนซ์เขาจะได้ดูถึงความมั่นคงของอาชีพการงานของลูกค้านะครับอย่างที่สองเลยก็คือในเรื่องของรายได้นะฮะ รายได้จะดูพิจารณาจากไหนก็คือจากสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนที่ทางบริษัทเขา ออกให้นะครับ รายได้ควรจะมีรายได้ของ รายได้ของค่างวดเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็โดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นสองเท่าหรือสองเท่าครึ่งของค่างวดนะครับ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆเลยในการที่เราจะพิจารณาตนเองว่าเฮ้ยเรามีคุณสมมีคุณสมบัติพอที่จะออกรถไหมนะครับเพราะจริงๆแล้วนะในเรื่องของ ค่างวดนะครับมันจะไม่ได้มีแค่เฉพาะค่างวดนะครับก็จะมีพวกค่าจิปาถะค่าน้ำมันค่าอะไรแล้วแต่นะครับในการที่เราออกรถมาแล้วมันจะมี ค่าอย่างอื่นตามมาด้วยนะครับพิจารณาการพิจารณาของไฟแนนซ์ก็เลยจะดูไว้เป็นสองเท่าหรือสองเท่าครึ่งขึ้นเป็นต้นไปนะครับในการพิจารณาไฟแนนซ์นะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับ ก็ในเรื่องของเครดิตบูโรนะครับสำหรับนักศึกษานักศึกษาจบใหม่หรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาทางด้านนี้ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำธุรกรรม กับทางธนาคารมากนักนะครับ แต่ถ้ามีนะครับ ก็ต้องดู ตัวเองด้วยว่า เอ้ย เรา อย่างเช่น ถ้านักศึกษาจบใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ก็บัตรเครดิตบ้างนะครับ ซื้อมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรเงี้ยฮะ ก็ต้องมาพิจารณาดูว่ามีประวัติหนี้เสียไหมนะครับ ภาระเท่าไหร่ในการที่เราใช้บัตรเครดิต หรือว่าเราผ่อนมอเตอร์ไซค์ ตรงนี้จะนับมาเป็นภาระด้วยนะครับ นับภาระเสร็จนะครับ ต้องไปหักกับรายได้นะครับ เอารายได้สุทธิเนาะ นะครับ ให้มันเกินสองเท่าหรือสองเท่าเข้าครึ่งของค่างวด เหมือนตามตัวอย่างที่สองเอ่อข้อสองนะครับ แล้วก็มาถึงในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ หลังจากที่เราประเมินคุณสมบัติของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การเตรียมตัวในเรื่องของการทำสัญญา การเตรียมตัวในเรื่องของเอ่อการไปคุยกับ dealer นะครับ เราก็เลือก dealer ที่เราสนใจนะครับ ก็เข้าไปคุยได้เลยนะครับ ว่าเงื่อนไขข้อตกลงมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ประกันของแถมเรื่องฟิล์มต่างๆนะครับ ก็คุยกับทางพนักงานขายกับทาง dealer ได้เลยนะครับ ว่ามีเงื่อนไขข้อตกลงกันอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเป็นที่พอใจของเราแล้วก็ทำสัญญาวางมัดจำจองได้เลยนะครับ หลังจากนี้เราก็มาเตรียมตัวในเรื่องของเอกสารนะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะครับ เอกสารจะ มีอยู่หลักๆด้วยกันสี่อย่างก็เป็นพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน อันนี้ใช้อย่างละ สามถึงสี่ ชุดนะครับ แล้วแต่ไฟแนนซ์แล้วก็จะมีในส่วนของสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ ถ้าสลิปเงินเดือนก็อาจจะขอเยอะหน่อยอย่างเช่นย้อนหลังสามเดือนหรือย้อนหลังหกเดือนถ้ามีนะครับ แต่เน้นเป็นเดือนล่าสุด แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็น statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับ ก็เอาเป็นบัญชีที่ทางบริษัทนะครับ จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารเราละกันเนาะ จะได้ ง่ายต่อการพิจารณานะฮะ หลังจากที่เราเตรียมเอกสารเสร็จแล้วเราก็นัดแนะกับทางเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับทำสัญญาเสร็จเรียบร้อย รอผลน่าจะประมาณสักเต็มที่นะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็ประมาณ สองถึงสาม วันก็จะทราบผลนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวในเรื่องของการรับรถได้เลยนะครับ ถ้าผลไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ก็ถ้านัดแนะกับเซลล์เรียบร้อยมารับรถนะครับ ก็จ่ายเงินดาวน์ชำระเงินให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เท่านี้เองก็จะรถคันสวยคันงามก็จะเป็นของเราอย่างโดยสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นหนี้แล้วก็เป็นภาระของเราในการที่จะผ่อนชำระให้ครบตามจำนวนงวดที่ทำกับทางไฟแนนซ์เอาไว้นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถรุ่นอื่นๆป้ายแดงของทาง Toyota นะครับ ก็สามารถที่จะทักคอมเมนต์นะครับ ทิ้งรายละเอียดไว้ได้เลยนะครับ ถ้าสะดวกเป็นเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือจะ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เป็นเบอร์ของตุ้มเองหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ไม่ได้ตั้ง private ไว้ก็สุดท้ายแล้วนะฮะก็ รบกวนลูกค้านะครับ เหมือนเดิมครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กด Subscribe ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องตุ้ม Toyota Newcar สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ